สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูว่าจะเจอเห็ดไหม ก็มาเจอเห็ดดอกแรกคือ เห็ดปลวก เห็ดปลวกเมืองหนาว รสชาติเหมือนเห็ดปลวกเมืองหนาวเลยนะคะ เพียงแต่ว่า ไม่ใช่ค่ะใช่รสชาติเหมือนเห็ดปลวกบ้านเรา แต่กลิ่นจะไม่เหมือนกันสวยด้วยนะ นี่ดอกที่สอง นู่นดอกที่สามไหนล่ะ อ้าว เนี่ยค่ะ แต่ไม่ได้เก็บให้ดูนะคะ เพราะเก็บไปไม่มีเวลาทำกินจริงๆค่ะ อร่อยมากเลยนะเนี่ย นี่ ดอกนี้สวยที่สุด เป็นดอกแรกที่สวยที่สุดของปีนี้ สวยจริงๆ สวยมาก ถ้าดูด้านนี้จะมองเห็นขาเขา ที่เขาส่วนมากจะเกิดอยู่ข้างตอหรือขอนนะคะ นอกจากตรงไหนที่มีรากไม้ผุๆเขาก็ไปเกิดอยู่ตรงนั้น ข้างๆเนี่ยเหมือนกับมีลีก เดี๋ยวพาไปดู ว่าเป็นไวลีก เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะว่าเป็นดอกไม้หรือว่าไวลีกเดี๋ยวก่อน ไม่แน่ใจ เด็ดใบมาดม เป็นดอกไม้ค่ะ ที่เป็นหลินจือหรือว่าเป็นเห็ดปลวก เห็ดโคน อ๋อเป็นเห็ดปลวกค่ะ มืดจังเลยอ่ะฝนจะตก เห็ดปลวกดอกสวยอีกแล้วนี่ดอกสวย แต่ดูเหี่ยว เพราะอากาศร้อน ยังหาทางไปป่าลีกไม่เจอเลยค่ะ ดูซินี่อะไร โอ้อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ น่าจะเป็นเห็ดตีนช้าง เห็ดตีนช้างแน่เลยเดาเอานะคะ ไม่ใช่หลินจือค่ะ ปลวกดอกเนี้ยสวยมากโอ้ยโอ้โหตรงนี้หลายดอกเลยค่ะดูสิโอ้เนี่ย ดอกนี้ก็สวย เชื่อไหมคะยังหาป่าลีกไม่เจอ วนไปวนมาอยู่ตรงเนี้ยค่ะโอ้ดอกนี้สวยจัง ดอกนั้นอีก นี่ดอกนี้ก็สวย นั่นน่ะหัวดอกสวย ดอกนี้เป็นดอกยักษ์แล้ว ดอกยักษ์ของปีนี้ ไม่รู้ครั้งนี้จะวนหาป่าลีเจอไหม มันอาถรรพ์มากๆเลยค่ะ เดินวนวกไปวนมาค่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าไม่เก็บเห็ดปวกเนี่ย เห็นไหมคะเขาเกิดอยู่บนขอนอยู่บนตอเขาว่าเห็ดตีนช้าง <laughs> จะโตทุกปีโตขึ้นทุกปีทุกปี <laughs> หลายกอหลายดอกหลายดอกค่ะ เห็ดปลวกค่ะ ตัดสินใจบุกป่าเลยค่ะ บุกเลย เพราะเดินตามทางก็หลง จะตัดสินใจบุกบางทีอาจจะเจอเห็ดหลินจือก็ได้ลีกน่ะไว้มาเก็บวันไหนก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดปลวก ต้องตัดสินใจลุย ลุยป่าเลยค่ะ เห็ดปลวก ป่าช่วงนี้น่ากลัวเพราะว่าใบไม้มันหนาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเป็นเนื้องอกของไม้ หรือว่าเป็นเห็ดชากา ถ้าเป็นชากามันต้องใช้เลื่อยใช้มีดอิโต้ใช้ขวานนะคะ ถึงจะเอาลงมาได้ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะ ก็เป็นเห็ดโชคดี เขานิยมตัดไปวาดภาพ ดอกโตๆนั้นสวยนะคะ อีกแล้ว เห็ดปลวก นี่อีกดอกนึง เจอตีนช้างด้วย ดอกนี้เขียว นี่ค่ะ เห็ดตีนช้าง <laughs> เหมือนตีนช้างเลย ยังไม่เจอเลยนะคะ หมายถึงว่าป่าลีก มันอยู่ตรงนี้แหละ เป็นครั้งแรกที่เจอเห็ดปลวกเมืองฝรั่งเมืองหนาว เยอะขนาดนี้ ถ้าพี่ที่เดินป่าด้วยกันเห็นนะ เขาชอบมากเลย เขาชอบเก็บไปต้มพะโล้ ตรงนั้นอีก ดูสิขาเริ่มเลย ดอกเนี้ย ครั้งแรกจริงๆที่เจอเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เห็ดปลวก ดอกใหญ่แห้งยังไม่เน่านะ แห้งเพราะช่วงหนึ่งอากาศร้อน อยากรู้ คืออะไร เห็ดปลวก เห็ดปลวกค่ะ เกิดอยู่ตรงรากไม้นี่เห็นไหมคะเนี่ยรากไม้ผุ นี่อีกดอกหนึ่งอู้หลายดอกแล้วนะ เห็ดปลวกวันนี้ ชิปมัง เหมือนแมวน้อยพวกเราเลย ชิปมัง ชิปมัง ปกติจะหลบนะ ชิปมัง บอกหน่อย เล็กอยู่ตรงไหน โอ้โห นั่งอยู่นานเลย ปกติวิ่งปูดเลยนะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวลูกจะมารับ คิดว่าฝนคงไม่ตกช่วงนี้ จะลองบอกให้เขาว่าพาแม่เดินไปตรงจุดที่มีลีกอยู่หน่อยเถอะ ระหว่างรอก็เก็บภาพแคป่ามาฝาก ปีนี้ยังไม่ได้เก็บแคป่าแม้แต่ช่อเดียว <laughs> ดูสิเยอะนะเนี่ย แต่เดินเข้าไปใกล้ๆไม่ได้ ในคลองมีน้ำที่จะตัดให้ดูคือสิ่งนี้นะคะ เสียงเขียด เสียงเขียดโดด ดูสิว่าตัดแล้วมันจะเป็นยังไง เนี่ย ดูสิ คงไม่เจอเจ้าที่นะ นี่ อุ้ย ตัดได้ไหมเนี่ย กรรไกรมันกันเป็นกรรไกรตัดกระดาษค่ะ โอ้โห ดึงดีค่ะ โอ้โห ดึงก็ไม่ขาดไม่หลุด ดูสิ เห็นฝรั่งเขาเอาไปผัด มีคลิปนะคะ เว้ย <laughs> กุหลาบเกี่ยวหมวก เนี่ย โอ้ น่าตัดนะ มันเยอะเลย แล้วมันอยู่ มันไม่มีน้ำด้วยอ่ะ ไหนลองตัดสิ ตัดตรงเนี้ย จะปอก โอ้ มันลื่น เออ เหมือนปลีกล้วยจริงๆค่ะ นั่นน่ะ นี่ไง เนี่ยค่ะ ตรงส่วนนี้แหละ ที่เขาเอาไปผัด มันเหมือนหยวกกล้วยจริงๆนะเนี่ย ไหนดูสิ มีน้องๆคนไทยบอกว่ามันเอาไปแกงแทนหน่อไม้ได้เลยค่ะ น่าสนใจนะเนี่ย ไหนดูสิ เดี๋ยว หวาน หวาน ตัดดีกว่า จะตัดอีกค่ะ